สองคนนี้เป็นพี่น้องกัน คนโตชื่อไว้ คนเล็กชื่อว่าแบ็ค ถึงแม้ว่าเป็นพี่น้องกัน แต่นิสัยต่างกันสุดขั้ว อย่างฟ้ากับเหว อ๋อ ก็คนมันหล่อครับ คนพี่ตอนข้ามหน้าต่าง พอดีว่ามันเป็นหุ่นนายแบบอะนะ สูงยาวขาวดีอะไรอย่างเงี้ย ฝ่ายน้องตอนข้ามหน้าต่าง รีโวยเซอร์อยู่ใส ตอนโดนพับไม้ฝ่ายพี่ฝุ่นเกาะหมดเลยอะต้องปัดซะแล้ว เดี๋ยวเสียโฉมหมด ฝ่ายน้องตอนโดนพับไม้ เจ็บนะโว้ย เจ้าเซอร์โง่แกทำให้ฉันดูแย่ โอ้ย ตอนพังไม้ฝ่ายพี่เตี้ยงหล่อพังอย่างงดงาม นี่แหละคือสไตล์ของฉัน พังไม้ฝ่ายน้องไอ้ไม้นี่มันเกะกะชะมัด พังแม่งเลยเว้ย ตอนไล่เซอร์ฝ่ายพี่ จะตีแล้วนะ ตอนไล่ตีเซอร์ฝ่ายน้อง จะหนีไปไหนอีสมโจรบังอาจมากเลยนะที่มาพับไม้ใส่ฉันน่ะ อ้าวช่วยด้วย กูเจอพี่แล้วกูยังเจอน้องอีกเหรอ กูจะบ้าตายไปหาคนอื่นไป ตอนตีเซอร์ได้ฝ่ายพี่ หล่อเลิศ แล้วเราก็ยังเก่งอีกนะเนี่ย ตอนตีเซอร์ได้ฝ่ายน้อง <laughs> เสร็จละ แกมแค่คนกากอีสมจน หน้าตาฝ่ายพี่ หน้าตาฝ่ายน้อง มองอะไร ไม่เห็นจะต่างกันเลยอะแต่อย่างน้อยทั้งสองคนก็ไม่เคยทะเลาะกันเลยอะอยากตีเซิงอะโอ้นะโอ้นะ <laughs> มั้งนะ แบกกับไว้เราสองพี่น้องขายของในคลอง อยู่บ้านมีแต่ถั่วดีๆเพิ่งเก็บสดๆมากินให้หมด